ช่วง Hip Style by TARO
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันอีกครั้งนะครับผมในช่วงของ
Hip Style by TARO
ช่วงเวลาสั้นๆที่เต็มไปด้วยความมันโดนใจวัยรุ่นค่ะ
ใช่แล้วครับ
แล้ว
แล้ววันนี้มีอะไรกันเนี่ย อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลย ก็ใกล้จะช่วงเวลาของปีใหม่แล้วเพื่อนๆมีแผนที่จะไปเที่ยวที่ไหนกันหรือยัง
อืม
ยัง
ยังครับยังเลยเนี่ย
ยังเลย
อืม
มี plan มาปาร์ตี้กับเพื่อนๆนี่แหละฮะ
อืม
แต่ว่ายังไงนะ เราก็ยังเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมทุกๆคนเลยนะเอ๊ะแต่ว่าวันนี้เรามีอะไรมาฝากเพื่อนๆกัน
อืม ครับ ใกล้ปีใหม่แล้วเนี่ยเราก็ต้องมีเมนูเด็ดๆเนี่ยนำมาฝากเพื่อนๆเพื่อเอาไปทำเนี่ยในงานปาร์ตี้กัน
และเมนูของเราในวันนี้ก็คือทาโร่ลุยสวน ทาโร่ลาบทอด และทาโร่ผัดกิมจิค่ะ
เอมไหวไหมเนี่ย
โอ้โหทาโร่มาทั้งสามเมนูอดใจไม่ไหวแล้วเนี่ย
งั้นเรามาแบ่งกันดีกว่าว่าใครทำอะไร
ตอนนี้นะคะเราก็เตรียมส่วนผสมกันไว้พร้อมแล้วค่ะ ก็จะมีทาโร่แผ่นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีผักสดค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็เอาแผ่นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยไปแช่น้ำให้นิ่มก่อน
จากนั้นนะก็นำทาโร่รสซุปเปอร์แซ่บหรือรสอะไรก็ได้ที่ชอบ มาวางไว้บนแผ่นก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ห่อแล้วก็หั่นให้พอดีคำกับผัก
จิ้มกับน้ำจิ้มแซ่บๆแค่นี้ละค่ะ ก็มีเมนูจี๊ดๆเอาไว้ทานในช่วงปีใหม่กันแล้วล่ะค่ะ
อร่อยแถมได้ประโยชน์อีกด้วยเนี่ย
ถูกต้องเสร็จแล้วค่ะหุยน่าทานมากๆเลยนะคะเนี่ยเมนูใหม่ๆต้อนรับปีใหม่ใช้ได้หรือเปล่าคะ
อร่อยแถมมีประโยชน์อีกด้วย
แน่นอนเพราะว่าปลาทาโร่ทำจากปลาแท้ๆ อร่อยหลากหลายไม่อ้วนอีกด้วยค่ะ
ใช่ ไม่อ้วน
และเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีเมนูเด็ดๆนะครับ สามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะครับ
กลับมาติดตามชมพวกเราได้ใหม่นะครับผมในช่วงของ
Hip Style by TARO
ช่วงเวลาสั้นๆที่เต็มไปด้วยความมัน
โดนใจวัยรุ่น
สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ